ทำไปทำมาดูเหมือนว่าดีลอเลฮันโด การ์นาโชจะไม่จบง่ายๆ และอาจลากยาวเป็นมหากาพย์ดีลจนถึงวันสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวนี้ที่จะปิดทำการวันที่ สาม กุมภาพันธ์ซะแล้วนะครับ จากจุดเริ่มต้นคือความสนใจจากนาโปลี มาวันนี้แนวโน้มดีลตามการวิเคราะห์ปรากฏว่าอาจเป็นไปได้ที่อเลฮันโด การ์นาโชจะไม่ต้องเดินทางย้ายไปไหนไกล เพราะเชลซีกำลังติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด และอาจมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดสถานการณ์ประเภทต่างตอบแทน ระหว่างผู้ขายอย่างแมนยูไนเต็ดกับผู้จ้องจะซื้ออย่างเชลซีอีกด้วย อย่างที่เราได้อธิบายไปบางส่วนแล้วกับรอบรั้วเช้าวันเสาร์ตามข้อมูลที่สกายสปอร์ตรายงานไว้อ้างเรื่องสายสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเป็นไปด้วยดี ระหว่างทีมงานหลังบ้านของทั้งปีศาจแดงและสิงโตน้ำเงินคราม อันเกิดมาจากการเคยมีประวัติเจรจานักเตะกันมาในระยะหลัง ทั้งดิวเมสันเมาส์จากชุดสีน้ำเงินไปสวมชุดสีแดง และเช่นดิวเจดอนซานโชที่สลัดจากชุดสีแดงไปสวมชุดสีน้ำเงินในซีซั่นปัจจุบันนี้ ตรงจุดนี้เองที่ทำให้สื่อต่างประเทศในบางสำนักมองว่า ในแง่ของการพูดคุยกันระหว่างสองสโมสรนี้ เรื่องดีลอเลฮันโด การ์นาโชน่าจะง่ายกว่า เมื่อเทียบกับการที่ปีศาจแดงต้องเจรจากับทางนาโปลีที่มีประธานจอมเขี้ยว อย่างออเรลิโอ เดลาเลนติสคุมงานอยู่ ทีนี้มันก็เลยนำไปสู่ประเด็นว่าเชลซีกับยูไนเต็ดอาจเดินดีลคู่ขนาน ด้วยการใช้ผู้เล่นที่พวกเขามีฝั่งละคน นั่นคือกานาโชของยูไนเต็ดและคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูของทางเชลซีมาเป็นโจทย์ตั้งต้นในการเจรจากัน โดยรายงานที่มีออกมาจากฟาบีซิโมโนอธิบายว่า มันอาจจะไม่ใช่ดีลประเภทสลับขั้วแบบตรงๆ เหมือนอย่างการแลกเปลี่ยนตัวกัน แล้วคิดค่าส่วนต่างจากราคากลาง จากค่าตัวทั้งคู่มาหักลบกัน เป็นแต่เพียงในแง่ของการเจรจาที่หากว่าเชลซีเปิดการพูดคุยกับทางปีศาจแดงเรื่องการ์นาโชเมื่อไหร่ก็เป็นไปได้ที่ยูไนเต็ดจะสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูไปพร้อมกันด้วย เนื่องจากในเคสของเอ็นคุนคูนั้น เอ เอส พี เอ็น รายงานอ้างว่าอยู่ในความสนใจของทางปีศาจแดงมานานพอสมควรแล้ว และทางยูไนเต็ดเองก็เหมือนจะเคยแจ้งไปยังเชลซีในขั้นต้นแบบเปรยๆว่า ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในกรณีอนาคตของเอ็นคุนคู พวกเขาก็อยากขอข้อมูลอัปเดตสถานการณ์จากเชลซีอยู่ตลอด แต่ทางนี้ต้องบอกว่าในดีลคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนั้นสื่อต่างประเทศใช้คำว่าเป็นแค่แนวคิดที่ยังไม่ได้มีการปฏิบัติงานจริงจังนะครับ พูดง่ายๆว่ายูไนเต็ดยังไม่ได้มีการยื่นชื่อนี้เข้าไปเจรจากับทางเชลซีเป็นแต่เพียงภาพรวมสถานการณ์ว่า ถ้ามีการเจรจาโยกย้ายผู้เล่นกันของสองสโมสรนี้ ให้รับรู้ว่าทางปีศาจแดงก็สนใจคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเช่นกันแค่นั้น แต่ที่แน่นอนจริงๆคือเชลซีกับการเดินดีลอเลฮันโด การ์นาโชที่สื่อต่างประเทศระบุตรงกันว่าเชลซีสนใจจริงๆและเตรียมแล้วที่จะแต่งข้อเสนอยื่นไปให้แมนยูไนเต็ดพิจารณาในเร็ววัน ทีนี้ย้อนกลับไปที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูรายงานที่มีเพิ่มเติมออกมาจากดาเมเชสนักข่าวอาวุโสสกายสปอร์ตระบุว่าหากปีศาจแดงจะเดินดีลผู้เล่นคนนี้จริงๆความเป็นไปได้ก็จะแค่การเช่ายืมตัวเท่านั้น โดยที่อาจจะไม่มีการใส่เงื่อนไขบังคับซื้อเอาไว้ในสัญญาการยืม เพื่อป้องกันข้อผูกมัดที่อาจจะส่งผลกระทบกับการเดินงานของยูไนเต็ดเองในตลาดหน้าร้อนกลางปี เพราะมีการอ้างแหล่งข่าวที่บอกกับสื่อว่ายูไนเต็ดในสถานการณ์เวลานี้ค่อนข้างลำบากในการจะทำดีลซื้อขาดผู้เล่นทำให้ช่องทางการเช่ายืมน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดย้อนกลับไปที่เรื่องของการ์นาโชก็มีความคิดเห็นของพอลเมอร์สันที่ยังไปทางตั้งคำถามว่าทำไมเชลซีถึงพิจารณาอยากทำดีลนี้เพราะตัวของพอลเมอร์สันนั้นมองว่าการ์นาโชไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยต่อทีมของเอนโซมาเลสกาแต่เคสของเอ็นคุนคูนั้นตัวของพอลเมอร์สันสนับสนุนอยากให้เกิดขึ้นเพราะมองว่าจะเหมาะสมกับทีมของลูเบนอโมริมโดยพอลเมอร์สันกล่าวว่าส่วนตัวเลยผมไม่เข้าใจเรื่องการ์นาโชสักเท่าไหร่ผมมองว่าเขาไม่ได้ดีไปกว่าเจดอนซานโชเลยด้วยซ้ำและแน่นอนเขาไม่ได้ดีไปกว่าเปโดเนโตในตำแหน่งเดียวกันการ์นาโชจะออกไปทางโซมาดูเอเก้ที่อาจจะมีวันที่มีผลงานดีบ้างแต่พวกเขาไม่มีความสม่ำเสมอมากพอผมจึงไม่เข้าใจว่าการ์นาโชมีความจำเป็นแค่ไหนต่อเชลซีแต่กับเอ็นคุนคูนั้นผมเห็นด้วยกับความสนใจที่ยูไนเต็ดมีให้ขณะเดียวกันอัปเดตเรื่องคาเซมิโร่ที่ในระยะหลังมานี้เจ้าตัวไม่ถูกใช้งานจากลูเบนอโมริมมากนักและข่าวเชื่อมโยงเดิมๆว่าเจ้าตัวมีทางเลือกจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียที่ก็ถูกเล่นในหน้าสื่อจนแทบไม่เหลือความน่าตื่นเต้นอะไรแล้วเนื่องมาจากมีข่าวจริงแต่ไม่มีการขยับตัวจากทีมใดเลยในลีกซาอุดิอาระเบียแม้แต่นิดรอบวันที่ผ่านมาลูเบนอโมริมเองก็ถูกนักข่าวถามเรื่องสถานการณ์ของคาเซมิโร่กับโอกาสลงสนามที่ดูเหมือนตัวกุนซือชาวโปรตุเกสปิดตายทำไมจำเป็นจริงๆเขาไม่มีทางเห็นส่งลงสนามอีกโดยสิบเกมหลังสุดเขาได้ลงเล่นตัวจริงแค่นัดเดียวและตั้งแต่อโมริมเข้ามาคุมทีมใช้งานคาเซมิโร่ไปแค่สามเกมโดยอโมริมกล่าวว่าเขาต้องมีคุณลักษณะเฉพาะก่อนแล้วจากนั้นจะเป็นเรื่องการตัดสินใจของผมที่จะเลือกผู้เล่นที่มีคุณลักษณะเฉพาะและขึ้นอยู่กับการมองเกมนั้นๆของผมมันก็เท่านั้นเหมือนกับผมต้องตัดสินใจบางอย่างบางครั้งผมก็อยากให้ทีมเล่นในแนวทางที่ต่างจากกุนซือคนก่อนๆและผมต้องเลือกทรัพยากรที่ดีที่สุดสำหรับการนั้นเรื่องมันก็แค่นี้เองฟังเผินๆคำตอบของลูเบนอโมริมเกี่ยวกับคาเซมิโร่ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่มันก็สะท้อนชัดเจนในตัวในแง่ที่เขากำลังสื่อสารว่าคาเซมิโร่นั้นไม่ครอบคลุมตอบโจทย์การเล่นในระบบฟุตบอลของเขาได้เขาจึงไม่เลือกใช้งานนั่นแหละทีนี้ปัญหาก็คือคาเซมิโร่ไม่ถูกใช้งานและก็ยังไม่มีความคืบหน้าว่าเขาจะได้ย้ายไปไหนอีกด้วยทำให้เกิดเป็นความคาราคาซังด้านค่าใช้จ่ายที่ยูไนเต็ดต้องแบกรับซึ่งถือว่าสูงมากๆกับผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่นอกแผนงานของคนทำทีมมีการระบุจากสื่อต่างประเทศบอกว่าการที่เราได้เห็นในหน้าข่าวก่อนนี้ว่ามีทีมจากลีกซาอุให้ความสนใจอยากได้คาเซมิโร่ไปเล่นนั้นมันคือข่าวจริงแต่ที่ยังมีรายงานออกมาไม่หมดก็คือสโมสรที่เขาให้ความสนใจในดีลนี้นั้นพวกเขาไม่ได้หวังว่านี่คือลำดับความสำคัญแรกๆที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ในเร็ววันนี้บัญชี X ของแซมซีรีพอร์ตที่ในช่วงหลังมานี้ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือขึ้นมากจากข่าวหลายข่าวที่ค่อนข้างแม่นยำถูกต้องระบุว่าก็เสนอจากทางซาอุต่อดีลคาเซมิโร่นั้นเคยถูกวางไว้บนโต๊ะเจรจาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนแต่กลับไม่มีการลงนามหรือตอบรับใดๆทั้งสิ้นทั้งที่ย้อนไปตอนนั้นทางซาอุค่อนข้างผลักดันอยากให้ดีลนี้บรรลุผลส่วนเคสอัลนาเซอร์ต้องเข้าใจสถานการณ์ทีมก่อนเลยว่าพวกเขามีความจำเป็นต้องเสริมกองกลางสายเกมรุกมากกว่าแม้เคสของคาเซมิโร่จะมีการพูดคุยจากคริสเตียโนโรนัลโดก็ตามและใดๆคือดีลนี้อาจมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นในช่วงวันท้ายๆของตลาดหน้าหนาวต้องรอดูกันต่อไป สุดท้ายแล้วเคสคาเซมิโร่นี้แนวโน้มที่ดีลย้ายออกจะเกิดขึ้นในกรอบเวลาตลาดหน้าหนาวถูกมองว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าตัวนักเตะก็น่าจะต้องนั่งสำรองไปตลอดครึ่งหลังของซีซั่นแม้จะไม่เต็มใจก็ตามเช่นเดียวกับทางยูไนเต็ดที่แม้จะรู้สึกว่านี่คือความสิ้นเปลืองในด้านรายจ่ายขนาดไหนกับเล่นที่มีบทบาทกับทีมน้อยแต่รับค่าแรงในระดับสูงของทีมพวกเขาก็ต้องจำใจยอมรับเพราะเมื่อขายออกไม่ได้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอไปขายอีกทีช่วงตลาดใหญ่กลางปีนั่นเองครับขณะที่ในส่วนของไทเรลมาลาเซียฟูลแบ็กชาวดัตช์ซึ่งก่อนหน้านี้แม้จะมีข่าวชิ้นหนึ่งซึ่งรายงานว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวเขาออกจากทีมและมีการแจ้งเรียกให้ผู้เล่นทราบไปแล้วด้วยว่าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาก็พร้อมเปิดทางให้นักเตะพิจารณาได้เลยล่าสุดทางไทเรลมาลาเซียมีคอนเทนต์ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ็ม ยู ที วี สื่อสโมสรเนื้อหาหลักๆก็คือการที่เจ้าตัวยืนยันว่าเขาต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต่อไปโดยเหตุผลต้องการพิสูจน์ตัวเองกับทีมภายใต้การทำงานของรูเบนอโมริมโดยมาลาเซียระบุว่าเป็นเรื่องปกติที่คุณอยากจะเล่นร่วมกับคนที่เก่งๆนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมย้ายมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณอยากเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเตรียมพร้อมตัวเองอยู่เสมอและผมต้องการจะเล่นเกมที่ดีตลอดเวลาโดยไม่สำคัญเลยว่าคู่แข่งจะเป็นใครตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นมากและมีความพร้อมแล้วจริงๆสิ่งที่ผมอยากทำตอนนี้ก็คือการเล่นฟุตบอลเพราะผมเจ็บไปนานมากๆผมจึงดีใจมากที่ได้กลับมาแต่ถึงแม้จะยืนยันว่าพร้อมอยู่เพื่อทำผลงานพิสูจน์ตัวเองก็จริงแต่ในทางของการวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆโดยเฉพาะความเหมาะสมในด้านแท็กติกของรูเบนอโมริมนั้นค่อนข้างจะชัดเจนว่าไทเรลมาลาเซียไม่ได้มีธรรมชาติตำแหน่งการเล่นที่สอดรับกับสเปคที่อโมริมต้องการหรืออยากมียิ่งการที่ทีมมีข่าวพัวพันกับตำแหน่งฝั่งซ้ายอย่างแพทริกดอกูรวมถึงมีการเสริมดาวรุ่งในตำแหน่งกราบซ้ายอย่างเดียโก้ลีออนเข้ามาล่วงหน้ามันก็ยิ่งชัดเจนว่าแม้ตัวมาลาเซียจะรู้สึกว่าอยากสู้พิสูจน์ตัวเองแค่ไหนแต่ความจำเป็นในการเดินงานตลาดของทีมทำให้แนวโน้มที่มาลาเซียจะถูกปล่อยตัวออกในตลาดหน้าร้อนมีความเป็นไปได้มากกว่าขณะที่ความคืบหน้าเรื่องอนาคตของมาคาแรชฟอร์ดยังคงเป็นความคืบหน้าที่ไม่คืบหน้าไปไหนไกลจากเดิมมากนักโดยกุนซือปีศาจแดงเองก็ยอมรับไว้ในการสัมภาษณ์สื่อล่าสุดระบุว่าเขาเองก็ไม่ทราบว่าเรื่องราวของมาคาแรชฟอร์ดจะเป็นไงต่อไม่ว่าจะถูกปล่อยออกในหน้าหนาวนี้เลยหรือช่วงซัมเมอร์โดยตัวแรชฟอร์ดตอนนี้ไม่ได้ลงสนามมาแล้วร่วมห้าสัปดาห์อมริมตอบคำถามที่นักข่าวถามว่าแรชฟอร์ดจะอยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาลหรือไม่ผมไม่รู้จริงๆพวกคุณมีเวลาอีกแปดวันดังนั้นคงต้องรอดูกันไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นซึ่งก็ถือเป็นแนวทางการตอบคำถามในประเด็นเรื่องพวกนี้ที่อมริมใช้ตอบมาตลอดคือให้รอดูกันต่อไปครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีความเห็นของลิโอเฟอร์ดินานด์ที่มั่นใจว่าสถานการณ์ของแรชฟอร์ดนั้นมาจากความตั้งใจของทุกภาคส่วนคนมีอำนาจภายในที่อยากจะเห็นนักเตะรายนี้ออกจากสโมสรและลิโอเองก็ยอมรับว่าสำหรับเขานั้นก็มองว่าการย้ายออกมีความจำเป็นสำหรับตัวแรชฟอร์ดเองด้วยในแง่ที่ควรต้องไปเจอบริบทแวดล้อมใหม่ๆเพื่อการฟื้นเส้นทางอาชีพกลับมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ